ยังไม่ขึ้น ยอด
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ต้องห่วงไปเลยไลฟ์เลยลักกี้ไม่ต้องไปดูมัน
ครับผม
ไปเลยเราลุยแจกอย่างเดียววันนี้
ขึ้นไม่ขึ้นเราก็แจกครับผม
ไปเลยลุย
ถ่ายงานนะคะ ค่ะ
วันนี้เรามาต้องมีโปรเด็ดๆมาฝาก FC ทุกคนกันด้วยครับผม
เออ
พี่ฝากพี่แชร์หนะครับ
ฮะ
ฝากพี่แชร์หน่อยครับ
ฝากใคร
โอ้
ปันอ่ะ
มันไม่แจ้งเตือนนะครับ
อืม
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์1 แชร์นะคะ
เออทักทายหน่อย
มากเลยอ่ะทันอินหน่อย อันนี้ป่ะ พี่เมรีทันอินป่ะของหนูป่ะ
ใช่ก็ลืมไว้ที่ห้องอ่ะ
อ๋อใช่ไหมล่ะ
บ้านแพนด้ามาแล้วขอคนละ
แชร์ก่อน ไม่ส่ง
1แชร์นะคะ1แชร์นะ
มาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้คู่บ่าวสาวเราวันนี้นะคะ
เดี๋ยว
วันนี้เท่าแก่ด้านเจ้าบ่าวได้แก่เมริโอมาเม ส่วนเท่าแก่ด้านเจ้าสาวได้แก่พิมรี่โม เฮ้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 
มาเลยนะคะเร็วๆใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พิมพ์ชื่อเล่นขึ้นมา
ขอละหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เลย
มาเข้ามาแล้วนะคะ
คนละหนึ่งและหนึ่งแชร์ครับผม
คนนี้ตอนนี้คนเมนเยอะมากน่ารักน่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับ
คุณแคท คุณเคที่พิมพ์คำว่าสวัสดีค่ะแต่ไม่กดแชร์นะคะคุณเคที่
ใครเข้ามาแล้ววันนี้ใครเราแจกคนที่แชร์ถูกต้องไหมคะอ๋อ
ใช่ คนไหนที่เป็นผู้แชร์รับวันนี้มีสิทธิ์รับนะคะทองคำกับเรา
ทองคำกับเงินสดนะครับผม
ใครเข้ามาแล้ววันนี้ใครเราแจกคนที่แชร์วันนี้แจกนะคะแจกเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
แจกหนักแจกใหญ่แจกจริงนะคะ
แจกไม่พอเรามีโปรพิเศษมาให้ด้วย
โอ
โอ้
้
ย
วันนี้อยู่กับใครคะอยู่กับอะไร
อยู่กับ
คะ
พี่เมดี
ครับ
ชอบชอบ
เล่นมุกเล่นมุก อยู่กับเซรั่ม BP นะครับผม
BP อีกแล้วนะคะ
โฉมไม่ใส่ไล่ออกแล้วแม่
อยากจะบอกว่าโฉมใหม่นะครับผมวันนี้ครับผม
เป็นไงเป็นไงกล่องเป็นไง
นี่เลยกล่อง
ก็โอ้กล่องแบบ
ฟุ้งฟิงมากเลยครับ
แล้วเป็นสูตรใหม่เพิ่มเร่งข่าวด้วยถูกต้องไหมคะ
เอามีพ่อกูต้าเข้าไปด้วย
โอ้ย
อ้าว
เอาละเอาละแม่จ๋าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีเพราะว่าวันนี้เราแจกเงินสดแบบไม่อั้น
ไม่อั้นครับผม
ไอติมบอจ้าไอติมบอจ้า
แจกเงินสดไม่อั้นไม่พอแจกทองคำแท้ไม่อั้นอีกด้วยครับผม
วันนี้สินสอดเรามีเยอะนะคะเหลือ
โอ้โห
สินสอดเราเยอะมากทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดี 6,000 คน
สวัสดีค่ะนะคะ
แขกวันนี้แขกเราเยอะมากเลย
แขกเยอะมากเราต้องต้อนรับแขก
โอ
ใช่
อย่างดีเลยนะคะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
นะใครเข้ามาแล้วใครพิมพ์เข้ามาเยอะมากเลยแต่ไม่กดแชร์นะคะคุณชนทิชาไม่กดแชร์นะคะพิมพ์ว่าน่ารักมากค่ะแต่ไม่กดแชร์นะคะ
เออ
กิจกติกาง่ายของเราวันนี้ร่วมสนุกกับเราเพียงกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะนะคะคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำแท้แล้วก็เงินสดนะคะ
เออ
แจกจริงนะคะวันนี้รอโปรค่ะวันนี้มีโปรด้วยนะ
ของใหม่ใสแรงกว่าเก่านะครับผม
โอ
ต้อง
้
ของเดิมที่ว่าแบบว่าดีอยู่แล้วอันนี้
ดี
ดีกว่าอีกครับผม
เออ
นะ
อืม
วันนี้อยู่กับคุณเบลก็เนเงินนะคะช่วงนี้เป็นไงบ้างอัปเดตผลงานล่าสุดหน่อย
เออ
ก็เดี๋ยววันที่11นะคะพรุ่งนี้เราจะลงไปที่ภาคใต้นะคะก็จะมีงาน
ไปกรีดยางอยู่ใต้เมปอด
ไปแม่ตามกี่มอเตอร์ไซค์เด็กก็ทำมา
เอาไปอยู่ใน
ไม่ใช่แล้ว
เลิศ
นะ ไปทำอะไรกันที่ใต้
ไป
ถ่าย MV ครับผม
ใช่
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เป็นเพลงอุ๊บ
เอาไว้ก่อนนะโอเคใช่
ไหมเป็นความลับไหมความลับไหม
ความลับใดๆ
ความ
เพลงนั้นก็คือชื่อเพลงคำว่าหนังเรื่องใหม่นะคะ
ใช่ เดี๋ยวโอ้
เออ
เรื่องเก่าแล้ว
เดี๋ยว ไม่ใช่นะคะ
ใช่
นะคะ
แต่ตอนนี้เราอยู่กับพระเอกกับนางเอก30 ล้านวิว
เอ๊
ทะยานสู่40 ล้านวิวนะ
ของพี่ยัง 200 วิวอยู่เลย
เอาละ
ดูเลยครับนี่ครั้งก่อนที่ผมบอกว่าผมไปล่องแก่งมาผมดำ
อ่ะแต่ตอนนี้
ตอนนี้ เริ่ม
สีผิวกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วนะคะตอนนี้
ใสขึ้นแล้วครับผม ผิวเริ่มคืนมาแล้วครับผม
ใช่
คึกจัดน่ารักมากสดใสขอบคุณค่ะ
ยิ่งใช้ยิ่งขาวแน่นอนครับผม
มา
โยกไป
น่ารักมากค่ะตอนนี้เรากำลังอ่านเมนกำลัง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มแจกเลยดีกว่า
โอเค
เราไม่ต้องการ
ได้ครับ
ได้
เราเริ่มแจกจากการแจกทองก่อน
โอเค
การแจกทองง่ายๆเลยสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะคะคนที่กดแชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้
ครับผม กดไลค์กดแชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะนะครับผม
ใช่
ฝ่ายเจ้าสาวนะคะเป็นคนเลือกแขกผู้โชคดีของเรานะคะแขกที่อื่นเขาจะมีแบบของชำร่วยให้ในงานแต่งแต่เราแจก
เดี๋ยว โอ้โ
ครับผม
ในงานแต่งนะคะวันนี้เป็นพิธีมั่นนะคะ
ห เดี๋ยว นะคะ
ชงได้ดีมาก
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวครูเบียร์เลื่อนเลยแล้วก็จิ้มหนึ่งคนขึ้นผู้แชร์เท่านั้นถึงจะได้ทองไปเลยจ้า
เลื่อนเลยใครก็ได้แล้วจิ้มมาหนึ่งคน
เลือกเลยอันนี้มันไม่ขึ้นนะคะต้องให้เครื่องต้องเอาเครื่องนั้นก็ได้เอาเครื่องให้ญ่ก็ได้นะคะ
เดี๋ยว ได
อ่ะจิ้มเลยละกันเอา
จิ้มเลยจิ้มหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแจก
ติดตามทุกผลงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบคู่นี้มาก
นี่จิ้มของพี่ก็ได้อันไหนก็ได้นี่จิ้มไปแบบนี้
เดี๋ยว พี่เนยก็จิ้มเลยค่ะเพราะว่าของหนูมันไม่รันครับมันเด้ง
จิ้มเลยจิ้มเลย
โอเคครับ
อ่ะจิ้มเลยค่ะ จิ้ม
จิ้มใส่หน้ากล้องเลยก็ได้ไม่ได้เห็นนะคะไม่เห็นนะ
อ่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลยอ่ะ คนนั้นชื่อว่าอ่ะเดี๋ยว
โอเค คุณชาย
อ่ะเอาหันใส่กล้องหน่อยเดี๋ยวซูมเข้ากล้องนะคะ
อ่างเปานะครับผม
อ่ะคุณชายอ่างเปาแคปค่ะนับ1 ถึงแสนแคปค่ะคุณชายอ่างเปานะคะ
1 ถึงแสน
1 2 90,000 กว่า 99,000 90,000 แสนค่ะคุณชายอ่างเปาแคป1 2 3คุณได้ทองคำไปเลยจ้า
เอ๊
อ่ะ
เดี๋ยวทักไปที่
ทักไปที่ไลน์แอด
ไลน์แอดนะคะ
ทักไปที่
ทักไปที่ไลน์แอดบอกว่า
ไลน์แอดด้านล่างเลยครับผม
ทักไปไลน์แอดบอกว่าได้ทอง
เดินหน้า
จากงานมั่นของเนเบียโอ้เนเบียเป็นว่า
และแอดเลยค่ะ
ทักไลน์แอดที่ปักหมุดไปเลยบอกว่าได้ทองจากงานมั่นของ
โอ้
ครูเบียร์แล้วก็เนเงินนะคะ เห็นไหมแจกง่ายไหมแจกง่ายไหม
แจกง่ายม
ง่ายครับผม
แจกตาเราก็ง่ายๆแค่กดแชร์เท่านั้นเองทุกคน
าก
บอกเหมือนไลฟ์
แจกทองยังไม่พอวันนี้เรามีโปรพิเศษมาให้ด้วย
เออ
เขาบอกโปรพิเศษก่อนเลยไม่เอาดิ
เอาเหรอท่านจะมาเหรอ มันเจ็บมืออะ
โทรศัพท์ใครไม่มีอะไรแอดบ้าง
วันนี้เราจะมาบอกโปรพิเศษยังไงคะเนเงิน
ฮะ
วันนี้มีโปรอะไรบ้าง
โปรพิเศษวันนี้นะครับผมนี่1ขวดเนี่ยโฉมใหม่ราคาอยู่ที่590 บาท
อ่ะอันนี้บอกไว้เลยนะทุกคนอาจจะไม่คุ้นตาเพราะว่า
อันนี้เป็นสดใช่
มันเป็นโฉมใหม่วิบวับวิบวับ
แบบว่าเห็นไอดอลดาราหลายคนที่ไลฟ์สดออกไปแล้วมาโพสต์รูปเลยว่าตัวนี้ BB ตัวนี้นะคะ BB เซรั่มไลโคปีนตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่โฉมใหม่ packaging ใหม่
ใช่ครับผม
แต่ราคาเท่าเดิม
ใช่ครับเท่าเดิม
นะคะเพิ่มกลูต้าเข้าไปเพิ่มความเข้มข้นของไลโคปีนเข้าไปเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่เร็วยิ่งขึ้น
เพิ่ม ครับผม ใช่ครับผม
นะคะวันนี้มากับโฉมใหม่ของเราที่มีรูปร่าง
วิบวับวิบวับนี
งดงามมากซองยิ้มยับเป็นแบบโฮโลแกร่มแล้วก็ขนาดขวดมีความยาวมากขึ้นจากขนาดเบอร์มากขึ้นวันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับผม
ในเงิน
วันนี้ราคาปกติอยู่ที่590
จากราคาปกติ
บาทนะครับแต่เราจะ
วันนี้มีโปรพิเศษไหมสำหรับไลฟ์นี้
มีโปรพิเศษ3ขวด
ราคาอยู่ที่
ราคาปกติอยู่ที่ 1,770 บาทครับ
แต่วันนี้
แต่
แต่
3 ขวดเท่าไหร่
วันนี้
เราไม่ขายครับผมเราขายแค่590 บาทส่งฟรีครับผม
เฮ้ย คือจากขวดเดียวนะทุกคนฟังดีๆนะจากราคา1
ใช่ครับ
ขวด590 บาท
ใช่
แต่วันนี้ไม่ขาย
ครับผม
จ่าย590 บาทเหมือนเดิมแต่ได้ไปเลย3 ขวด
3 ขวด
จะได้กับการส่งฟรี
ใช่ครับ ส่งฟรีแล้ว
เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้น
ไม่พอเพียงแค่นั้นครับผม
ยังไง
ใครที่พร้อมโอนหรือโอนเลยในตอนนี้
ยังไง
แจกเงินสดไปเลย
หนึ่ง
1,000 บาท
มีสุ่มแจกเงินสดด้วยใช่ไหม
ส่ง
ซุ่มแจ้งอ่ะ
แจกแล้วครับเลือกแจกเลยใครบอกว่าโอน
โอนเลย
โอนเลยโอนตอนนี้
เลยโอนเลย
ใครบอกว่าใครโอนแล้วนะคะมีคำว่าโอนแล้ว
โอนแล้วนะครับใครบอกว่าโอนแล้วก็คือ
เดี๋ยวเราจะเลือกในนี้เลยในไลน์แอด
เลือกในไลน์แอดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเลือกใน
นะคะ
LINE แอดนะคะใครโอนแล้วก็คือ
เราจะสุ่มแจกหนึ่ง
จะให้หนูจิ้มเลยจะจิ้มเลยนะคะ
สุ่มแจกใน LINE แอด โอเค
จิ้มเลยนะ
สุ่มแจก 1,000 บาทไม่อั้นครับผม
มีทั้งเงินทั้งทองเลยวันนี้นะคะ
คุ้มมาก
ส่วน ใครบอกว่าอยากได้เป็นตัวแทนเป็น10 กล่อง
อ๋อ
เป็น10 ขวด ในราคาปกติอยู่ที่ 5,900 บาทแต่วันนี้เราไม่ขายเราขายแค่
เท่าไหร่
1,690 บาทจัดส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยคือจากปกติถ้าจะซื้อไปใช้นะทุกคนโปรโมชั่นตอนนี้590 บาทคือได้3 ขวดใช่ครับผมส่งฟรีและไม่พอแค่นั้นสำหรับคนที่อยากเป็นตัวแทนหรือว่าอยากได้เยอะๆ10
ใช่
ขวดจาก 5,900 บาท
5,900 เหลือ
เหลือเพียง 1,690
1,690 บาท ยังไม่พอ
ยังไง
สุ่มแจกทองอีก
วันนี้นะคะเนเงินมีแต่ให้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่
แจกไม่อั้นนะผม
อย่ารอช้านะคะเราจะสุ่มแจกเงินเลยนะคะใครที่โอนแล้วมีเขาโอนแล้วเข้ามา
ใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะสุ่มจากไลน์แอดเลยครับ
บอกเลยว่าสินค้าตัวใหม่ยังไม่มีวางขายที่ไหนวันนี้เปิดตัวกับคุณเนเงินและคุณเบียร์
สุ่ม
นางเอกว่าที่400 ล้านค่ะ
โอ้โห
40 ล้าน400 ล้านเลยเหรอ
เดี๋ยวก็100 ล้านเร็วๆนี้ นะคะทุกคน
โอ้ยตอนนี้คนกำลังเข้ามาเยอะมากค่ะ
ไลน์แอดเด้งมาก
คนกำลังเข้ามาแบบว่าสนั่น
โอ
ใคร้เข้าไปโอนแล้วบอกว่าโอนแล้วนะ
หวั่นไหวเลย
โอนแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มเดี๋ยวขออนุญาตเราจะสุ่มทาง
ครับผม สุ่มจริงเลยครับผม
เดี๋ยวจะส่งแบบนั้นเลย
ไลน์แอดนะคะเนาะ
นะคะตอนนี้ไลน์แอดคือเด้งมาก
เด้งมาก
โอนจริงนะคะทุกคนไม่จกตาเนาะ
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะสุ่มตรงนี้แล้วก็กดโอน
โอนจริงแจกจริง
แล้ว
แล้วก็
ครับผม
ก็โอน 1,000 แล้วก็ให้เลยนะคะ
โอนนะโอเคนี่นะคะไลน์แอดกำลังเด้งรัวๆเลย
โอเค นะคะ วันนี้โปรโมชั่นหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณจะซื้อไปใช้เองหรือว่าอยากเป็นตัวแทนโปรโมชั่นคือแน่นมากเลยนะคะ
คือสูตรใหม่เป็นไงครูเบียร์ลองใช้แล้วเป็นไง
คือเร่งขาวได้ดีมากคือ
อยากให้ครูเบียร์ทาให้พี่เนหน่อยเอ้ย
นะ อุ้ย
พี่ทาข้างนี้แล้วหนูทาข้างนี้ให้
ระหว่างที่ทุกคนโอนเงินให้ครูเบียร์ทาให้พี่เนหน่อย
นี่นะคะ
เอ้ย เป็นไงบ้าง
เออ
สีทำไมมันไม่ได้ร้อน
มันเย็นไงแอร์มัน
ค่ะ
มันเย็นนะ
เย็น
ตอนนี้นะคะใครที่พร้อมโอนพิมพ์ว่าใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วนะคะเราจะส่งแจกเงินแล้วค่ะ
ค่ะเลย
1,000 แรกจะเป็นของใคร
ใช่
อ่ะทีนี้ให้ในเงินทายครูเบียร์บ้าง
โอ้ยเดี๋ยวนะคะ
ทาตรงหน้านะคะทาตรงหน้าเลย
บีบให้ดีกว่าบีบให้ดีกว่าให้บีบให้ดีกว่า
เดี๋ยวบีบให้ครับ
นะ
อุ้ยครูเบียร์เส้นเลือดขึ้นแล้วว่ะ
ใช่มันขาวขาวจริงขาวจริง
อุ้ยครูเบียร์เส้นเลือดขึ้นนะ
แต่เมื่อก่อนหนูเป็นคน นี่นะคะนี่เส้นเลือดขึ้นเลยขาวจนเส้นเลือดขึ้นเลยจริง
1,000 แรกจะเป็นของใครแชร์ให้แล้วนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะโอ้3 ขวด
ค่ะ
590วันนี้นะคะ3 ขวด 590
590ส่งฟรีนะคะแล้วก็
นี่มีคนบอกว่าโอนแล้วค่ะโอนแล้วค่ะ
โอนมาเลย
โอ
ตอน้นี้คนเข้าแลประมาณ2 ล้านกว่า
ย มาเลยครับคนก็
ครูเบียร์ถือเงินแล้วบอกอย่างนี้เลยแล้วเราจะแจกเลยเอาเงินขึ้นมาถือเลยลูก
คนแล้วนะ
อ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะแจกเลยครับในไลน์แอดครับ
ถือแล้วถือเป็นปึกอย่างนี้ถือขึ้นมาเยอะๆเลยให้ลูก
ต่อเรามีเยอะอ่ะ
ผมสั่นเงินมัน
นี่ไง
ต่อเยอะ
ไม่น้อย โอ้โห
เอาสิ
แจกจริงครับผมแจกไม่อั้นครับผม แล้วแจกทองด้วยนะครับผม
ใครโอนแล้วนะคะ590เดี๋ยวพี่เนจะแจกกับครูเบียร์เลย
ใช่แล้วผม
จะให้จิ้มเลยไม่พูดช้าทำเพลงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวให้จิ้มเลย
จิ้มไลน์แอดเลย เฉพาะคนที่
จิ้มเลย
เอาคนแรกก่อนใช่ไหม
โอนแล้วนะครับ
จิ้มเลยจิ้มเลย
ต้องเอาเฉพาะคนที่โอนแล้ว
เอาคนที่โอนแล้วแล้วจิ้มไว้ปุ๊บเราเปิดเขาโอนแล้วก็เอาไปเลย1,000ค่ะ
โอเค
ต้องเห็นสลิปต้องเห็นสลิปเราต้องเห็นสลิปการโอนด้วยเราต้องเห็นสลิปการ
ถูกต้องถูกต้อง
นะต้องมีสลิปการโอนด้วยเราถึงจะแจกถูก
ใช่ส่งสลิป
แล้วผม
ต้องไหมคะ
การโอนเข้าแชทด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคเริ่มหรือยังคะ
บางคนแบบสนใจเฮ้ยทักที่ไหนทักไลน์แอดที่ครูเบียร์ปักหมุดด่วนๆค่ะ
อ่ะทุกตอนนี้ขอแจ้งนะคะบางคนถามว่าค่า199 บาทค่าส่งเท่าไหร่บอกเลยว่า3ขวดคุ้มกว่าคุ้มกว่า
ใช่ครับผม
590 บาท3ขวดส่งฟร
เดี๋ยวก่อนสุ่มเราย้ำโปรให้อีกครั้งหนึ่ง
ย้ำโปรย้ำโปร
คือ 3ขวดเนี่ยถ้าซื้อ มีโปรโมชั่น3ขวดอยู่ จากปกติราคา 1,770 บาท
เออ
แต่วันนี้เราไม่ขายเราขายเพียง 590 บาท
เออ
จัดส่งฟรีแล้วยังไม่พอ แถมเงินสดอีก 1,000 บาท สุ่มแจกในไลน์แอดนะครับผม
เฉพาะคนที่โอนแล้วเท่านั้นนะคะ
เฉพาะไลน์นี้เท่านั้นด้วย
ไม่มีที่ไหนบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำแบบนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะคะ
เพราะว่าขวดใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใช่
แล้วคิดดูว่าค่าส่งอะ10 ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ใช่นะคะ
ส่วนคนที่อยากได้10ขวดนะครับผมราคาปกติอยู่ที่ 5,900 บาท
เออ
เราลดพิเศษสุดๆอยู่ที่ราคา 1,690 บาท ยังไม่พอ สุ่มแจกทองคำแท้ไปอีกครับผม
โอ้โห
ตอนนี้เรามา